โอ๊ตรถมือสองโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิม
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิม senior sales ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับช่องโอ๊ตรถมือสองนะครับ เป็นช่องที่รวมรถครอบครัวที่เยอะที่สุดในโซนสุวินทวงศ์และเสรีไทยนะครับ วันนี้ผมจะเอา Fortuner ตัว Leader ครับ เป็นรถที่ปรับสภาพแล้วพร้อมใช้พร้อมขายแล้วเรียบร้อย คันนี้เข้ามาที่ร้านเราประมาณ ห้า วันก่อน ใครที่เห็นคันนี้ที่ผมจอดรีวิวคู่กับคันสีเทาดำอยู่คันนั้นแหละครับ อันนี้เราปรับสภาพให้แล้วเรียบร้อยนะ คือรถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำเลย เราปรับสภาพค่อนข้างไวมาก เพราะรถเก็บงานน้อยนะครับ และที่สำคัญคันนี้เลขไมล์แค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับสำหรับ Leader สองจุดสี่ วี นะครับสำหรับคันนี้นะ ตัวรุ่นขับสองนะครับ สีดำบอกเลยว่าสวยรถปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ไมล์ห้าหมื่น ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทครับสำหรับคันนี้ได้เลขป้ายทะเบียนนี้ไปเลย เจ็ดเจ็ดแปดสอง ครับ ใครที่หา Fortuner มือสองไว้ใช้งาน อยากได้ตัวรุ่น Leader คันนี้โทรมาหาผมได้เลย ตอนนี้รถคันนี้ยังว่างนะ เพิ่งปรับสภาพเสร็จนะครับ รถยังว่างยังไม่ติดจองยังไม่มีเจ้าของนะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษมีให้เริ่มต้น สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ผ่อนสบายตั้งแต่ สี่ ปีจนถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดได้เลยนะครับ ผ่อนสบายเริ่มต้น หนึ่งหมื่นแปดพัน นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปรับสภาพแล้วคันนี้สวยขนาดไหนนะครับ แต่บอกเลยว่าคุ้มค่านะฮะ คันนี้ด้านหน้านะครับ ไฟหน้า เขาให้ที่เป็นลูกแก้วมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอก มีเซ็นเซอร์หน้าหลัง รวมถึงตัวไฟเลี้ยวนะครับ เห็นไหมไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่าง เหมือนตัวรุ่น Legender เลย และคันนี้เขาไปใส่ตัวชุดสเกิร์ต มีสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังมาให้นะครับ แต่ว่าด้านข้างไม่ได้ใส่มานะ เพราะว่าด้านข้างเนี่ยเป็นบันไดข้างมาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กก็จะเป็นลายเดียวกับตัวรุ่น Legender เลย อันนี้นะขับไปผมบอกเลยว่าหล่อไม่แพ้ตัวรุ่น Legender นะครับ แม็กสิบแปด นิ้ว ดิสเบรกสี่ล้อ ยางนะครับ ยางปีติดรถคือปี สองพันยี่สิบสอง ของ Bridgestone ใส่คาลิเปอร์เบรกสีแดงสวยๆแบบนี้มาเลยนะครับ แล้วก็แชสซีแชสซีตัวรถ เดิมสวยสมบูรณ์ครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าด้านหลัง รถไม่มีการตัดต่อนะครับ ไม่มีการตัดต่อตัวทงตัวถังมาไม่มี สภาพสวยนะครับ นี่ดูล้อแม็ก ไม่ได้เก็บงานแม็กนะครับ รถคันนี้ทั้งสี่เส้นเราไม่ได้เก็บงานแม็กเลย แม็กเดิมนะครับ สีดำล้านแปดหมื่นไมล์ห้าหมื่นโลสำหรับคันนี้นะครับ อ่าล้านห้าแสนขออภัยล้านห้าแสนไมล์ห้าหมื่นผ่อนหนึ่งหมื่นแปดพันบาท รายได้ผู้เช่าซื้อสามหมื่นหกพันบาทขึ้นไปนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เลย ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรใครที่เป็นเกษตรกรเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะครับ ผู้รับเหมาพนักงานบริษัทข้าราชการค้าขายออกรถได้หมด โทรหาผมได้เลยนะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ อ่ามาดูด้านท้ายกันนะครับ กระจก part เดิมนะครับ อันนี้กระจก part เดิมนะครับ กระจก part เดิม กระจก part เดิม แล้วก็สติ๊กเกอร์ หกสิบ ปีโตโยต้าประเทศไทย ไฟท้ายนะครับ จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ทรงเดียวกับตัว Legender เลยนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ตัว Leader นะครับ แล้วก็ตัวรุ่นนี้อย่างที่ผมบอก จะมีการตกแต่งตัวชุดสเกิร์ตด้านท้ายของ Freeform มาให้นะครับ แล้วก็เขียนคำว่า Leader แบบนี้ แล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ด้านท้ายนะครับ เซ็นเซอร์กะระยะด้านท้ายเนี่ยจะให้มา สี่ จุด แต่ถ้าเป็น Legender จะได้มา ห้า ตำแหน่ง นะ นี่เลยนะ สภาพสวยครับ หลังคาเองก็ไม่ได้เก็บงานอะไรนะครับ มีราว rack มี roof rail มาให้นะครับ เอาไปทำรถ camping van ได้นะ ใครจะไปทำรถแคมปิ้งได้หมดนะ สภาพสวยตามนี้ นะครับ ล้านห้าหมื่นสำหรับตัว Leader สองจุดสี่ Leader คันนี้ โทรเข้ามาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ ไอ ดี Line โอ เอ ที หก หก เจ็ด ครับ รถคันนี้จอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะครับ ติดต่อผมโอ๊ตเพชรยนต์เข้ามาได้เลยนะอ่ามาดูฝั่งซ้ายกันบ้าง เดี๋ยวก็ดูภายในด้วยนะครับ ไล่ไปดูทีละจุด นี่กระจกบานหน้า part เดิม อันนี้เราเปลี่ยนฟิล์มให้เลยนะ แล้วเราเปลี่ยนฟิล์มให้แล้ว ป้ายภาษีถึงมกราปี หกเก้า นะครับ กระจกมองข้างมาพร้อมกล้องมองรอบคัน จะมีกล้องมองรอบคันมีด้านหน้าด้านข้างนะครับ อันนี้มีมาให้ นี่เดี๋ยวผมเปิดภายในเลยแล้วกันนะ ตัวภายในนะครับ คันนี้การตกแต่งภายในจะเป็นโทนสีดำ นะ ภายในการตกแต่งโทนสีดำเบาะทรงสปอร์ต มันจะรับตรงหัวไหล่ด้านข้าง นะครับ แอร์แบ็กเจ็ดใบนะครับ เบาะคู่หน้านี้ปรับไฟฟ้าด้วย แบบนี้ นะคอนโซลคอนโซลแอร์แบ็ก นะครับ กล่อง cool box เก็บความเย็นได้ นะ ใครมีครอบครัวเด็กเล็กนะ เก็บนมเปรี้ยวอะไรพวกเนี้ย ของเด็กน้อยเก็บตรงนี้ได้เลย <coughs> นะครับ ขออภัยนะครับ อันนี้ตัว ภาษี ระบุชัดเจนนะ อันนี้รถบุคคลมือเดียว สำเนาเล่มรถอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูหน้า สิบแปด อ่า มีการแจ้งจดใช้รถนะครับ หน้า สิบหก ภาษีต่อปี สี่พัน กว่าบาท นะครับ ถือว่าไม่แพงนะ แล้วก็มีคู่มงคู่มือมาให้ นะครับ จอทัชสกรีน แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะ มี ผ้ายางนะครับ มีผ้ายางตัวพรมพื้นโอเค นะครับ ชายบอดี้ด้านล่างไม่มีรอยกระแทกเนาะ แผ่นเพจตัวรถอยู่ตรงนี้ครับ ปียี่สิบสอง โครงสร้างตัวรถเดิม ตรงนี้โครงสร้างตัวรถเดิมหมดเลย รถไม่มีเฉี่ยวชนหนักมานะครับ กระจกยังคง part เดิมอยู่ อ่ะเดี๋ยวทีนี้ผมให้ดูด้านหลัง เนี่ยด้านหลังพอเราเปิดเข้ามานะครับ แผงประตูด้านในบุหนัง วางแก้วลงแก้วน้ำได้ มีไฟ welcome light ไฟส่องพื้นนะครับ แล้วก็ตัวเก้าอี้เองนี่ก็สวยเหมือนกัน ตัวเก้าอี้ นะ เห็นไหมครับ เห็นเพดานไหมครับ ไม่มีริ้วรอยไม่มีคราบเขียนยันด้วยนะ อันนี้งานเพดานไม่ต้องไปเก็บอะไรเพิ่มนะครับ กระเป๋าจิงโจ้ ช่องเสียบ power outlet รวมถึงตัวปลั๊กไฟ เอ ซี อันนี้ก็มีมาให้ ใครจะชาร์จบงชาร์จแบตนะครับ ใช้ได้เลย นะ โอเคชาร์จไฟเพียงพอ Fortuner นะครับ เพราะว่าแบตเขาถึง เจ็ดสิบห้า แอมป์ นะ ทีนี้มาดูด้านหลัง เห็นไหมครับ เพดานสะอาดสะอ้าน ตัวเบาะด้านหลังก็กว้าง แต่ก็จะเหมาะกับเด็กเด็กน้อยนะ เด็กเล็กนะครับ เด็กเล็ก แบบที่แบบไม่สูงมากนะครับ เพราะว่านั่งด้านหลังมันจะต้องงอนิดนึงนะครับ แต่ถ้าไม่ค่อยได้ใช้ก็พับแขวนได้นะ เพราะว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์อยู่แล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ในงบประมาณที่ไม่ข้ามล้านหนึ่งแสนคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ คือต้องบอกเลยว่าต้องเทียบเลยว่าระหว่าง Fortuner นะครับ ตัว Leader กับตัว Legender ตอนนี้ราคามันขี่กันเลยนะครับ มันขี่กันเลยนะครับ ใครที่อยากได้ออปชันอ่ะ อ่า ออปชันที่มันเยอะขึ้นก็ต้องเป็น Legender แต่ราคามันก็จะสูงกว่าเล็กน้อยนะครับ ใครงบไปถึงก็เลือก Legender ได้ แต่ถ้าใครที่มองว่าเฮ้ยฉันไม่จำเป็นต้องเป็นตัวตัวท็อปขนาดนั้น ตัว Leader ก็เพียงพอ เพราะว่าออปชันเขาแทบไม่แตกต่างกันเลย ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันในราคาที่ soft ลง ค่างวดแตกต่างประมาณ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ คันนี้ผ่อน หมื่นแปดพัน ถ้า Legender จะผ่อนประมาณ หมื่นแปดพัน ถึง หมื่นเก้าพัน นะครับ อ่า ทีนี้มาดูด้านหลังเห็นไหมครับ ตัวเบาะสภาพสวย พื้นพรมนะครับ ช่องเก็บแม่แรงนะครับ อันนี้มีมันมีฝาปิดนะ แต่เขาน่าจะยังไม่ได้เอามาใส่นะครับ แล้วก็ตัวกราบบอดี้นะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะ น่าจะไม่ค่อยบรรทุกของเท่าไหร่ด้านท้ายนะครับ แล้วก็หัวน็อตเดิม หัวน็อตเดิมทั้งสองจุด กระจก part เดิมด้านหลัง แผงประตูด้านในไม่มีริ้วรอยเหมือนกันนะครับ อ่า ประตูท้ายไฟฟ้านะ ถ้าตัว V จะเป็นประตูท้ายไฟฟ้า แต่ถ้าตัว G นะครับ จะเป็นประตูท้ายเป็นแบบใช้มือเปิดนะ อ่า ทีนี้ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาของกุญแจนะ นี่หน้าตาของเขา Fortuner หน้าตาแบบนี้ เลขไมล์ห้าหมื่นโล นี่ครับ เลขไมล์ห้าหมื่นโลนะครับ หนึ่งล้านห้าหมื่น เรามีป้ายสคบระบุชัดเจนนะครับ เครื่องยนต์ สอง จี ดี นะ รถมือเดียวมา มาเป็นเพชรยนต์ลำดับที่สองนะครับ อ่าผ่อนหมื่นแปดรถคันนี้ อ่า ดูรายละเอียดตัวรถครับ มี parking sensor กล้องมองรอบคัน Push Start Engine พวงมาลัยสวย หุ้มหนัง ลายไม้สีดำ ดูสปอร์ตขึ้น คอนโซลสีดำ มีกล้องมองรอบคันด้วย พร้อมกล้องมองหลัง นี่ดูเลยนะครับ ออปชันตัวนี้นะ ผมบอกเลยว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะ ถ้าเราเป็นคนใช้รถนะครับ นี่ได้กระจกตัดแสงออโต้มาด้วย ภายในก็เป็นสีดำเบาะปรับไฟฟ้า โครงสร้างตัวรถเดิมหมดทุกจุดเลยนะครับ ใครที่หารถมือสองนะ โดยเฉพาะรถ Fortuner นะครับ มาหาผมได้เลยนะ โอ๊ตเพชรยนต์นะครับ ผมขึ้นเบอร์ไว้ให้แล้ว รถที่ร้านเราสวยทุกคัน และรถคันที่ผมมารีวิวน่ะ รับประกันเลยว่าผมคัดมาให้แล้วนะครับ เห็นดูสภาพรายละเอียด นะหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทครับสำหรับคันนี้นะ Fortuner ตัว Leader ตัว V ยังว่างรถเพิ่งปรับสภาพเสร็จนะครับรถเพิ่งเข้าร้านมาไม่กี่วัน ปรับสภาพเรียบร้อยพร้อมใช้งานสนใจโทรเลยครับศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด ครับคันนี้เราจัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถได้มีรถพร้อมใช้ไม่ต้องรอรถถ้าเป็นป้ายแดงเนาะนี่รถยังสวยๆอยู่เลยไมล์ห้าหมื่นโล warranty ศูนย์ยังมีเพราะรถปีสองพันยี่สิบสองนะครับ เข้าศูนย์ต่อได้เลยนะครับสวยน่าใช้ประวัติดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างด้านหน้า เดี๋ยวมาดูว่าสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงมีชนหนักมาไหมเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ มาดูรายละเอียดในห้องเครื่องกันต่อนะครับคันนี้เครื่องยนต์ดีเซลหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าสำหรับตัวเครื่องยนต์ สอง จี ดี คันนี้นะครับ ห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้เลย นะ เครื่องยนต์แห้งๆแบบนี้ ไม่มีไปจมน้ำมานะครับเครื่องยนต์เดิมพัดลมหน้าเครื่องทำงานปกติ นะครับตัวแท้ง coolant นะครับ หม้อหม้อน้ำคานหม้อน้ำสภาพสวยโครงสร้างตรงนี้เดิมหมด เดิมๆเลยครับ นะกล่องควบคุมระบบ เอ บี เอส ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะไม่มีร่องรอยของสนิมขึ้นนะครับนะที่ผมบอกว่าไม่มีร่องรอยของสนิมขึ้นเพราะอะไรรถจมน้ำครับถ้ารถจมน้ำมันจะมีไอน้ำไอเกลือพวกนี้ที่มันเกาะอยู่เนาะ มันจะขึ้นหมดเลย นะครับมันมีความชื้น แต่นี้ไม่มีนะเหล็กก็จะใหม่ๆขาวๆแบบนี้ฝากระโปรงหัวน็อตก็ไม่มีไขไม่มีขยับ part เดิมโรงงานอีกต่างหาก นะครับ โครงสร้างเดิมด้านหน้าเดิมนะครับ mark ตำแหน่งด้านหน้าตัว R mark ตำแหน่งด้านหน้าซ้ายตัว L โครงสร้างเดิม แบตเตอรี่ เช็คไฟให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานครับนะแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับแล้วก็โครงสร้างตัวรถ ฝั่งด้านหน้าซ้ายนะครับโล่งๆแบบนี้แผ่นเพจอยู่ที่เสา B แล้วนะไม่ได้แปะอยู่ตรงนี้แล้ว นะครับที่เหลือรายละเอียดเดิมหมดหัวน็อตโครงสร้าง ฝากระโปรงแผ่นกันความร้อนมีมาให้แล้วก็นี่ครับ รูน็อตเม็ดอาร์คกลมคม label ติดอยู่ครบนะครับนี่ สวยเลย นะครับสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะสำหรับคันนี้นะครับ Fortuner Leader สองจุดสี่ วี ปี สองพันยี่สิบสองจดสองพันยี่สิบสาม นะครับ ล้านแปดหมื่นไมล์ห้าหมื่นฟรีดาวทุกอาชีพครับผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทสนใจโทรเลยครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด ครับรถจอดอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นี่เองใครที่เข้ามาหน้าร้านแจ้งได้เลยว่ามาหาผมโอ๊ตเพชรยนต์หรือจะนัดวันเวลากันเข้ามาก่อนก็ได้นะครับตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับรีบตัดสินใจเลยนะบอกเลยว่าคันนี้สวยไม่ได้เก็บงานอะไรเยอะครับล้างชงตั้งขายไมล์น้อยด้วยนะรถมือเดียวปลอดศูนย์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ฝาก คันนี้ไว้ด้วยใครสนใจก็โทรหาผมได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้โอ๊ตเพชรยนต์นะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับทางช่องโอ๊ตรถมือสองจะได้ไม่พลาด รถสวยๆคัดเกรด เอ แบบนี้มีมาให้ชมทุกวันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ